ครับก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติของน้องแอนพรประถมบันเทิงศิลป์นะครับ กำลังสิเป็นดาวรุ่งพุ่ง เข้าสู่วงการ โอ้ยพี่น้องเนาะนี่แหละคำว่าอุบัติเหตุจั่งใดก็ระมัดระวังกันนะครับ พักผ่อนหน่อยเดินทางไกลชีวิตหมอลำเนาะนี่หลาย โจโจ้พาเพลินบ่าวโจ้ร้อยเอ็ด เพจ โจโจ้พาเพลินพาม่วนพากินนะครับ พาเที่ยวนะครับ พาม่วนพากินพาเที่ยวนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของศิลปิน ของวงหมอลำ ประถมบันเทิงศิลป์นะครับ และครอบครัว สมาชิกของประถมบันเทิงศิลป์ครับ ขอแสดงความเสียใจหลายๆครับ อุบัติเหตุบ่มีไผอยากเกิดครับ ขอให้น้องหล้าไปสู่สุคตินะครับน้องแอน แอนพรประถมนะครับ ประถมบันเทิงศิลป์ครับ ด้วยการจากโดยการ จากไปโดยอุบัติเหตุที่อำเภอนางรอง กับการจะไปแสดงอยู่นครราชสีมาโคราชนะครับ ระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุ นะครับรถพลิกคว่ำนะครับ และมีการ เสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยครับ ขอให้ไปสู่ภพภูมิ ที่ดีนะครับ ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะครับเด้อครับ ของ จักสิบอกจั่งใดพี่น้องมัน การสูญเสียของเพื่อนร่วม สายบันเทิงสายหมอลำของเรานะครับ ขอให้หล้าไปดีเด้อครับสวัสดีครับ